คลิปนี้เป็นแผนประจำวันที่สามครับสามพฤศจิกายนหกห้า เนี่ยขึ้นมาตรงนี้เลยนี่ สามพฤศจิกายน ซูมออกได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ซูมออกไม่ได้จบแล้ว โอ้โทรศัพท์มันไม่เหมือนคอมเนอะตอนอัดแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็จะทวนคร่าวๆดีกว่าครับ มันมี dungeon ใหม่มาครับเป็น dungeon เอ่อ New Legend Arena System ครับ ก็เป็น dungeon ที่เอาอาชีพแต่ละอาชีพ อาชีพนั้นๆมา ทำ damage ให้ได้สูงที่สุด ถ้าอาชีพไหน อาชีพนั้นๆทำคะแนนได้สูงกว่าคนนั้นจะได้ของรางวัลหรือได้แต้มเยอะนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเออดู เดี๋ยวผมอ่านดูแล้วกันนะ ถ้ามาคิดเองเองมันก็ไม่ไม่ไม่ได้เท่าไหร่ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ เป้าหมายของ Legend Legend Arena ใหม่นี้คือการทำ damage สะสม สะสมสูงสุด เท่าที่จะทำได้ภายในระยะเวลาสองนาที เพื่อจัดอันดับ ranking คะแนนสูงสุดแต่ละสัปดาห์และ season โอ้ในสัปดาห์นั้นๆใช่ไหม เขาไม่รู้ว่าลงต่อวันหรือเปล่าวันละวันละรอบหรือเปล่า หรือวัด damage ครั้งเดียวต่อสัปดาห์ โอ้ตรงนี้ damage ผมแพ้แล้วล่ะ ฝั่งคาฝั่งโคนี่น่าจะรวมฝั่งขาฝั่งทั้งฝั่งคาฝั่งโคนะ เดี๋ยว ข้อมูลวันที่ เหลือสามวัน น่าจะรีวันจันทร์มั้ง รีวันอาทิตย์วันจันทร์นี่แหละ รีรีรอบ ก็คือ dungeon นี้ลงลงที่แผนที่ บัดดี้ไอครับ ลงลงตรงนี้ครับ ข้างๆ เจ หนึ่ง เจ สอง เจ สาม เจ สี่ เจ ห้า เจ หก และ เจ เจ็ด ครับ ข้างๆกันเลย เลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบถึงจะลงได้แล้วก็ Battle Style เลเวลสิบเอ็ด ทำ damage ดันนี้ครับ แต่นี่เป็นดันทำ damage ของอาชีพนั้นๆเลยครับ โอ้โหดา Dark Mage นี่น่าจะได้เพียวๆบ้าง Dark Mage คนไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะอาชีพนี้ ก็คือ item item ในการเข้าในการเข้าครับ ก็คือ Honor Key Veteran สามารถหาซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี เพชรเพชร ทีเพเดอร์โอ้เพเดอร์ยูเนียน ยูนอน อ๋อยูนอนเหรอ อูนอนเมืองวัตที่ไอราคาสามล้าน รอบละสามล้าน ทางเข้า dungeon ก็นั่นแหละตามแผนที่เลยที่ผมโชว์ ที่ผมโชว์หน้าเว็บเลย ร้อยแปดสิบขึ้นไป ครั้งละหนึ่งคน สองนาทีเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวก็รีบทำ damage เลย กติกาหนึ่ง ตัวละครสามารถ เจ็ดครั้งต่อวัน เฮ้ย ลงได้เจ็ดครั้งต่อวันเลยเหรอดันนี้ โดยที่ตัวละครมีคะแนนสูงสุด ของเราจะถูกคำนวณในระบบ ranking บอสใน dungeon มีค่าพลังเป็นอมตะ โอ้ไม่มีตายครับบอส คุณมี damage เป็น สามสี่ ล้าน ห้า ล้าน หก ล้านก็ บอสก็ไม่มีทางตาย <laughs> ก็คือก็อย่างว่าเนาะเอามาทำ damage เฉยๆนะดันนี่ ไม่สามารถใช้ item ช่วยชีวิตใน dungeon ได้ ก็คือเลยแหละ ถ้าเราตายก็คือ ออกจาก dungeon เลย ก็ง่ายดี โอเค ก็คือตอนนี้ สามารถใช้ยาทุกชนิดได้ โอ้ ยาจี ยาเกาะ ใช้ได้หมด โอ้ สบาย ใครมียาเยอะขนาดนี้ แล้วก็ มีนะครับ เนี่ย นี่ผมเข้าไปส่องดูในเกมนี้มัน มันไม่ไม่ผูกมัดเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น เป็นสร้อยเหรอ โอ้ อันนี้เป็นกากสร้อย โอ้ ว่าอยู่เป็นอะไร มันเป็นกากสร้อยดีเอง กล่องแพ็คแรกเป็นกากสร้อย โอ้ มี มีบอกชนิดด้วยว่ากากอะไร ก็แย่อยู่ กากสร้อยเจ็ดร้อยเจมครับ แล้วก็กัก กักกำไรครับ ใครมีกำไรสิบห้านี่ เออ กักจากออฟนอลไปออฟดีสุดได้ ประมาณนี้ครับ กัก แล้วก็เอลิงแพ็กเกจอันนี้กักหู ย้ายจากหูหกไปหูเจ็ดได้ กัก กักหู แล้วก็กัก กักคุม เฮ้ย กักคุมก็มาด้วยเหรอ กักคุมพันสามเลยเหรอ โอ้โห กักคุมพันสามเลย แล้วก็กักแหวน กักแหวนพันแปดโอ้โห แพงจังวะเฮ้ย เฮ้ย โคตรแพงเลยกักแหวน น่าจะมีคนซื้อนั่นแหละ ถึงเกาหลีจะถูกกว่า แต่ว่าไทยน่าจะนั่นแหละ ถ้าคน อยากได้จริงๆเขาก็ซื้อแหละ กักแหวนนี่ เพราะแหวนมัน damage มัน โอ พี มาก แล้วก็ cash shop อัปเดตครับ มี Daily Green Hair ชุดอะไรก็ไม่รู้เนาะ Lady Lady เกนเจนสูตร November Box อันนี้เป็นกล่องอะไรเนาะ กล่องวันที่สามใช่ไหม สาม November สะสมตัวอักษร น่าจะสะสมตาม map ได้เลยตัวอักษร ขอเชิญเหล่านักสู้ช่วยกันออกรวบรวม และตามหาตัวหนังสือ November ที่กระจายไปยังสถานที่ต่างๆของ เนเวอเรส สะสมตัวหนังสือให้ครบ ลุ้นรับแร่ไอเทมมากมายเฉพาะวันนี้ ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกห้า เท่านั้น เฮ้ย น่าสน น่าสน ระยะเวลาเริ่มวันที่สามครับ ก็คือวันนี้แหละ วันที่อัพ patch วันนี้ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เต็มเต็มที่เลย สี่อาทิตย์เลย เต็มเต็มเลย ล่าเข้าไป ล่าตัวอักษรนี่ ในกิจกรรม ผู้เล่นจะต้องเก็บตัวอักษร November และ key จาก dungeon ที่กำหนด นะ มี key ด้วยเหรอ โอ้ มี Tower of the Dead โอ้ โอเค โอเค November Novem ตกทุกดัน ดันบนบน โอเค เอ้ย แมลงน่าจะถูกแล้วมั้ง พวก Novem เอ้ย กุญแจนี่เดี๋ยว เดี๋ยวกุญแจสองสามสี่ลง ลงกุญแจทิ้งไว้ก็ได้ โอ้ คาตาบอมฟอส เฮ้ย พวกดัน hard ดัน hard รวดเลยใช่ไหม งู hard ก็ตก เออ เดี๋ยวลงงู hard ก็ได้นะ โอเค โอเค มีตัว B กับตัว R นี่ เมื่อสะสมครบแล้วสามารถนำไปแลกไอเทมกิจกรรม November และโบนัส ได้ที่อีเวนต์ เอ็น พี ซี ยุย เมืองบัดดี้ไอ โอ้โห กล่องละ หนึ่งจุดห้า เอ็ม เลยนะใช่ไหม ใช้ตัวอักษรสะสมอย่างละหนึ่งตัว และกุญแจ แล้วกุญแจนะ กุญแจอีกห้าดอกใช่ไหม เออ กุญแจน่าจะแพงสุดแล้วมั้งกุญแจ โอเค พร้อมเงินจำนวน หนึ่งจุดห้า เอ็ม ในการแลกกล่อง กุญแจห้าดอก แล้วก็ตัวอักษรอย่างละหนึ่งชุด ต่อ หนึ่งจุดห้า เอ็ม แลกได้เรื่อยๆ ถ้าหาได้ อ๋อ โอเค กล่องก็จะประมาณนี้ November Box โอ้ กล่องนี้ใช่ไหม ส่วนมากจะเป็นอะไรนะ เป็น costume โอ้ costume มอไซค์ หลักหลักๆจะเป็น costume มอไซค์ใช่ไหม โอ้ อันนี้เป็นกล่อง costume มอไซค์ มี มีใบ sword magic max ขั้น high แล้วก็ขั้น medium ด้วย armor weapon ก็ทรงๆเดียว perfect medium โอ้ perfect medium กับ perfect high แล้วก็ perfect ถึงแค่บวกเก้าเอง ทั้ง high ทั้ง high high head แล้วก็ Extreme Core สี่ ห้า หก เจ็ด Potion of Wing สามชั่วโมง โอ้ เดี๋ยวนี้ก็ได้กดใช้แล้วยายาปีกสามชั่วโมงนี่ มันมีทางหายแน่นอน ก็ได้กดใช้แน่ๆ ส่วนมากจะคน คนส่วนมากเลยว่ายังไม่ตันกับปีกนี่ แล้วก็ยาเวเรดิกสามขวด โอ้ ยา จี เอ็ม หนึ่งสองก็มา Fury Potion ห้าขวดครับ สี่ เลเวลสี่ด้วย โอ้แล้วก็ยาอะไรไม่รู้ ยา sharp potion แล้วก็ mana ยา strike โอ้แล้วก็ยา ยาจิกจิกจกหลอก <laughs> โอ้ โอ้ bonus box ด้วย โอ้ bonus box ใช้ ใช้กุญแจใช่ไหมกล่อง bonus box ใช้กุญแจแล้วก็กล่อง กล่องบนแรกใช้กล่องเออกล่องบนใช้นะ กล่องบนใช้ตัวอักษรกล่องล่างใช้กุญแจโอ้โหเข้าใจแต่จะแพงนะกู ต้องดูก่อน เฮ้ยกล่อง กล่องล่างนี่น่าสนใจเลยกล่องล่างนี่ Frostwing costume ก็มาครับผม อันนี้เน้น เน้นที่ ปีก กล่องนี้เน้นเน้นที่ปีกอย่างเดียวแล้วก็ มี unique costume ฮะ เฮ้ย มีลุ้นเจาะเกาะสามรูด้วยเจ็ดวันโอ้ โอเคกล่องนี้ ลุ้นครับลุ้นคราฟชุดด้วยโอ้ คราฟ costume น่าสนอยู่ของของที่ใช้กุญแจห้าดอกแรก แล้วก็ ดี วาย สตูนครับ ดี วาย ชุด ชุดมือเท้าแล้วก็หัว ดี วาย ขั้นไฮ แล้วก็ Extreme Extreme แค่บวกสองเองนะ เป็น hand to hand armor แล้วก็อัตใบ แล้วก็ใบ ขั้นไฮเองโอ้ยใบ ใบมอเสขั้นไฮอีกนะ sword magic cri rate max cri rate กันคี กันคีดาแล้วกันคีเรต แล้วก็ perfect perfect แดง perfect แดงแล้วก็ perfect บวกสิบบวกสิบสอง โอ้ แปดเก้าสิบเอ็ดแต่ว่าน่าสนใจตรงที่ Extreme แปดเก้าสิบเอ็ดนี่ ราคาได้ดีอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ โอ้โหตัวท็อปท็อปตัวท็อปเออ ในเกม Cabal ที่เขาบวก Extreme กันละนาวเลย <laughs> อินน่าจะแพงอยู่ว่าได้ราคาดีอยู่นะ ยาปีกห้าแสนแล้วก็หนึ่งล้านโอ้ได้อยู่ แล้วก็ยา จี เอ็ม หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย จี เอ็ม มัน มีสี่เลยใช่ไหมเนี่ย Fury Potion ก็มาเวลห้าด้วยโอ้ตาย mana strike โอ้โหยา ยายาอมตะ มันมันไม่ใช่เชิงอมตะหรอกก็คือกดจำนวนใช้ไม่จำกัดครับ หนึ่งวัน แล้วก็สู้แล้วก็ชุบ เนี่ยชุบ ยาเรียวเตอร์ชุบ กล่องนี้น่าสนใจ หาตัวอักษรก็ได้ หากุญแจมาแลกก็ได้กล่องนี้ เอช บี ดี ซี พี เอ็ม Exchange แจกไอเทมครบรอบสองปี อันนี้ผมได้แล้วนะกล่องนี้ แต่ยังไม่เปิด ก้าวสู่ปีที่สองของ CABAL ครับ ตอบแทนผู้เล่นจากใจด้วยกิจกรรมแสนสนุก พร้อมแจก แจกไอเทมสุดเท่ เป็นใจสองเกม ทั้งสองเกม วันที่สามถึงวันที่เจ็ด เอ้า ถึงวันที่เจ็ดเองเลย สาม สี่ หก เจ็ด ห้าวันเองเลย จะส่งไอเทมครั้งแรกวันที่สี่จำนวนสองกล่อง หลังจากนั้นไอเทมคือวอล์กวันละหนึ่งกล่องตามปกติ โอ้ ได้สองกล่องละ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปเปิดนะกัน นี่คือกิจกรรมผูกมัดตัวละคร เอ้า ส่งไอเทมลูกอม gift box ใช่ไหม ของทุกวัน โอ้ อันนี้เขาส่งทุก ทุกวัน ทุกอะไร ทุกบ่ายสามของทุกวันใช่ไหม ถ้าถึงเที่ยงคืนมันจะรีเลย มันจะส่งให้เลย นำ gift box ไปแลกไอเทม costume ในเกมได้เลย หลังจากกดรับไอเทม gift box ออกจากระบบจดหมาย จะมีเวลาเวลาใช้การห้าชั่วโมง โอ้ โอ้ แลกมอไซค์ด้วย โอ้ นกทอง นกไฟก็มา เฮ้ย นกธรรมดาก็มี เฮ้ย โอ้โห สิงโต สิงโตก็มาด้วย โอ้โห ปีก ปีกก็มา ฟอสวิงก็มา โอ้โห
เดี๋ยวไปติดเดี๋ยวพอเทปจะตีมัน
ฟอสวิง โอ้ ฟอสวิง โอ้ ปีกดำก็มา เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแหวนด้วยเหรอ birthday ring สิบห้าวัน โอ้ แหวน happy birthday โอ้ โอเค แต่มันบอกไม่ได้ใช่ไหม แหวน happy birthday กล่องนี้ อันนี้เป็นกล่องแจกครับ กล่องที่เขาแจกมา ไม่รู้จะแลกแลกตรงไหนนะ กิจกรรม Daily Login อันนี้เปลี่ยนใหม่ครับ login ไอเทม login นี่ เปลี่ยนใหม่เลย ส่วนมอไซค์ช่องวันที่ห้าหายไปแล้ว ไม่มีใส่แล้ว ขอใส่เขาเอาคอมาใส่ให้แทน ไม่รู้คอ ไม่รู้คอแบบไหนนะ คอทาวรหรือเปล่า แจกคอให้บวกกันเล่นๆ <laughs> วันที่สามถึงสามสิบ น่าจะยี่สิบแปดวันนั่นแหละมั้ง ครบยี่สิบแปดวันปุ๊บปิดเซิร์ฟเลย หรือไม่ก็ไม่แจกต่อ ไอทั้งหมดเป็นไอเทมประเภทผูกมัด ไอ ดี เอ้าผูกมัด ไอ ดี ทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค ของตามนี้ครับ ของ ของตามนี้เลย วันที่เจ็ด วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเปลี่ยน ชาร์กหัว โอ้หัว วันที่หนึ่งเป็นหัว หัวฉลามครับ เป็นชุดฉลามแล้วก็หน้ากากฉลาม แล้วก็ถั่วสามวัน วันที่สาม วันที่สี่ เฟรี่โพชั่นครับ แล้วก็วันที่ห้าบวก เอ้ย คอ ฮะ คอสามวันเลยเหรอ คอยี่สิบสามวันเลยใช่ไหม วันที่หก วันที่หก เข็มขัดไฟ เจ็ดวัน แล้วก็ฟอร์เซนเกียร์วิงครับ Potion of Honor พิซินปีก วันที่สิบสอง วันที่สิบสองก็แจกครับ วันที่สิบสอง คอยละ คอยี่สิบ สงสัยราคาคอจะตกแน่ๆเลย <laughs> ลงแรนสบายแล้ว ได้คอหมดแล้ว คอตูม ทรอน มีคอดิเคิลทรอน เจ็ดวัน แล้วก็ถั่วพัดสามวัน คอบวกยี่สิบ ยี่สิบ วันที่สิบเก้า คอยี่สิบ วันที่ยี่สิบ เข็มขัดเสก ยี่สิบสอง บูดากอน ยี่สิบสาม โพชั่น ออฟเฮอร์เนอร์ ยี่สิบสี่ ถั่วพัดอีกแล้ว วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เอ้ย คออีกแล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ด มอไซค์ เออ มอไซค์ พี ดับเบิลยู อืม จบแล้ว เนี่ย แค่นี้แหละ งั้นเรามาดูของในกล่องล็อกอินบ้างครับ ทีนี้ ทีนี้แจก แจกตั้งเยอะเลยทีนี้ เอ็กตีม อันนี้กักใช่ไหม โอ้ กัก แล้วก็ Perfect Call ขาว Perfect Call ขาว แล้วก็ Perfect Call High ทีนี้แจกรวดเลยแจก โอ้โห ก็ตุ่มสูงใส่ แพนด้าดอ ชาร์กมาร์กดอ เฮ้ย เยอะกว่าเดิมอยู่นะ เฮ้ย กล่องนี้แจกเยอะกว่าเดิมเลย ยาก็มีนะ เฮ้ย แจกเยอะอยู่ กล่องนี้ แต่ว่าจะได้ไหมก็อีกเรื่องนึงกล่อง งั้นผมเดี๋ยวผมเข้าเกมดูดีกว่า ดูให้แน่ใจเลย มาเข้าเกมดูละ เนี่ยหัว shark shark doll หรือเปล่า เขาใส่ยังไงนะ ในชุด shark doll หัวคุมโอเคโอเคโอเคนี่คุม โอ้ไม่สวยไม่สวย มันตัวมูจะมีเกินไป มันอ้วนทุยเกินไป เก็บเข้าข้าง <laughs> มาดูรางวัลละเอียดต่อ แบบสอง สามสี่ห้าขอยี่สิบครับ ใช้สามวันเลยกล่องนี้ แล้วก็วันที่ห้าครับ วันที่ห้าแจกเป็นกล่องแทน จากทุกทีจะเป็นแจกแหวนใช่ไหมแหวนเสกเออแหวนนะแหวน Happy Birthday ที่ ไม่ได้ใช้เลย ก็แจกเป็นกล่องแทนกล่องละวินวักจำนวนแปดกล่องครับต่อเดือน ประมาณแปดกล่องต่อเดือนถ้า login เข้าทุกวัน โอเค เดี๋ยวเรามาทวน เรามาทวนดูดีกว่า อันนี้แพ็ก แพ็กกำไรใช่ไหมแพ็กแรกแพ็กกำไรแพ็กที่สอง แพ็กแหวนพันแปดร้อย gem ใครซื้อก็ได้ครับเนี่ย ถ้าใครร้อนๆนี่ซื้อมากัก กักใส่แหวนก็ได้เปลี่ยนแหวนไป แล้วก็ คุ้มพันสาม earring หูครับ อันนี้หู กัก Chaos หู ถูกสุด Arbalest กักกัก Chaos Arbalest แล้วก็กัก Chaos Earring ถูกสุด อันนี้แพงขึ้นมานิดนึงครับคุม แหวน แล้วก็มาคาเหล็ก กำไรกำไรก็ถูกสุดละ มีแพ็ก Devil Pass สองด้วยเหรอ อันนี้ไม่เคยเห็น โอ้โหแจกเยอะอยู่ อันนี้เคซี่ เออเดี๋ยวยังไม่ยังไม่เคยลงดันพวกนี้เลย เป็นชาน พวกนี้ก็เหมือนเดิมครับคล้ายๆเดิม อันนี้แพ็กอะไรล่ะเฮ้ยแพ็กอะไร แถมวันละสิบเอ็ดด้วย สองร้อยห้าสิบบาทเลยเลยแพ็กนี้ โอ้โหแพ็ก จะเปิดวันไหนนี่แพ็กเนี่ย Functional Functional ก็เหมือนเดิมครับนี่เหมือนเดิม ราคาหยวนก็เหมือนเดิมอะไรก็เหมือนเดิมอืม เหมือนเดิมนะใช่ยาก็เหมือนเดิม อืม แฟนซีก็เหมือนเดิมครับอ่าเหมือนเดิม มีมีตัวใหม่เนี่ย สามร้อยหกสิบ gem ลดราคา แล้วก็คุมมาเลยนะ ในเมสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง gem มันต่างกันตรงไหนลดราคาดิ <laughs> แวมไพร์สามร้อยหกสิบ gem แล้วก็ได้ ได้ดิกดิกเนตี้ เลดี้โอ้คุ้ม หัวก็มาอันนี้ผมใช่ไหมน่าจะเป็นผมนั่นแหละ มอไซค์ก็สี่ร้อย มอไซค์ก็ หมาพยศแล้วก็ปีกผี ก็ยังเหมือนเดิมครับราคา มัมมี่ มัมมี่โคกระดูก ฟักทองก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม มาเราดูดันตรงนี้ดีกว่า เนี่ยครับตรงเข้าดันดันทำเวลาครับเข้าตรงนี้ครับ เปิดเลเจนด์ ต้องมี นี่ ยังไม่มีใคร ลงไปเลย รางวัล โอ้โห อันดับร้อย แรงหก เราไม่ซีเรียสหรอกเราทำเลขไหนก็ได้ เราไม่แรงเราทำเลขไหนก็ได้ บาดัตโทเค็น โอ้โอเคโอเคสามสิบ ถึงสามสิบ ลงสามครั้ง ลงสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งได้ไหมสามห้าเจ็ดครั้ง โอ้มีแจกกล่องด้วยเจ็ดครั้ง กล่องละสามจุดห้าใช่ไหมดันเดี๋ยวซื้อตรงไหนตรงนี้หรือเปล่า เออซื้อดันตรงไหนอะ เอา นี่มันไม่มีบอกว่าส่งซื้อดันตรงไหนนะ เนี่ยแลกเอามาแลกใช่ไหม เวลาดัตโทเค็น โอ้โห จะได้ไม่ได้สามพัน เออเจ๊ขายขายได้ซื้อขายได้โอเค พวกนี้ผูกผูกตัวละครหมดโอเค เฮ้ยตรงนี้ เผื่อมาปั้นเลเวลใช่ไหมพวกปั้นเลเวลมาแลกใช่ไหม อืมน่าสนอยู่ โฮเนอร์ สี่ร้อยสามสิบ แปดร้อย พันเจ็ด โอ้อันนี้มีแลกทหาร มีแลกทหารด้วยอวัยวะสมุด แบบว่าขี้เกียจ ขี้เกียจล่าบอสหรือหรือว่าบอสแมปร้อยหกสิบมันหายาก ก็สามารถแลกได้ หรือเปล่า แปดอาชีพ อันนี้สุ่มใช่ไหม อันนี้สุ่ม สุ่มกล่อง สุ่ม สุ่มเจาะ โอ้ซื้อดันตรงไหนนะดันตรงนี้ฮะ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยมือมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยมือ มือมือมาดเข้ามาแล้ว ว่าอยู่ กาชา Perfect All Ultimate กาชาหินก็มาแล้วก็ กาชามือเข้ามาเหมือนกัน โอ้เปิดกันสนุกกันไว้เปิดกันสนุกเลยทีนี้ อ่ะดูก่อนมันมีอะไรบ้างในตัว มิวใช่ไหมเดี๋ยวมิวสองปี เอารับแล้วที่ไหน แล้วตรงไหนวะ อันนี้บัว โอ้ได้กล่องเดียวเนี่ยกล่องนี้เลย โอ้แหวน โอ้แหวนนี่เลยสามวันนี่เลย โอ้นึกว่าอะไร เฮ้ยถ้าใส่ตัวเด็กแหวนตัวนี้ใส่ตัวเด็กได้อยู่ ส่วนหัวนี่โอเคผมว่าตัวละครเอาสามวัน เออจบละสามวัน <laughs> ผูกตัวละครสามวันเอง นั้นผมก็ ขอตัวดีกว่ากิจกรรมนี้โอ้โหยาวนานชิบหายเลย อัดวิดีโอ แล้วมีลอยแล้วก็มีลอยกระทงด้วยใช่ไหมลอยกระทง ลอยกระทงเออ โอ้ช่างมันเถอะลอยกระทงเดี๋ยวค่อยดูทีหลังก็ได้ ถ้าใครยังสนใจเล่นเกม CABAL Mobile ก็สามารถโหลดลิงก์ ใต้ description ได้เลยครับผม โหลดมาเล่นกัน เนี่ยกิจกรรมเยอะแยะเลยเกมนี้ เดี๋ยวพูดใหม่วิดีโอหน้าครับผมโอ้โหขี้เกียจตัดวิดีโอยาวเหยียดเลย ดีนะที่มี เพิ่มเน็ตเป็นสิบห้าเมกแล้วนี่เน็ตมือถือ อาจจะเร็วขึ้นบ้างนะ อาจจะอัพคลิปเร็วขึ้น ไปแล้วครับผม ทวนอีกครั้งครับถ้าใครอยากสนใจเล่นเกม CABAL Mobile ก็สามารถโหลดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับผม ไปดีกว่า แต่ไปดูละ ซื้อแต่ตรงไหนไม่รู้จ้างกัน